ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะซึ่งเป็นแนวทาง สองพฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลยนะเราไปชมกันเลยใบนี้ครับผมวันชายหลักหน่วยล่าง วันชายหลักหน่วยล่าง กระเบงปาน หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม หกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสามท่านผู้ชม ก็ เบ่งปันหลักหน่วย หกตัวนะเบ่งปันหกตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับชุดบนเปกห้านะเปกห้า ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเปกห้าชุดเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้อาเชฟสิบหน่วยบนคู่คี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ก็เบ่งปานห้าตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยกุ้งหลักร้อยกุ้ง ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้า กระเบงปานเป็ดตัวให้พิจารณา ไม่นี้ครับอาเชษร้อยสิบหน่วยคู่ขี้ ก็แบ่งปัน สามสูตรนะสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนะสามสูตร ชูนไหมเอ่ยหนึ่งชูนไหมไม่ชูนสองไม่ชูน แปดชูนไหมไม่ชูนเลยนะ ชูนแค่สองเที่ยวนะ ชูนสอง ชูนสี่ ชูนหกชูนแปดชูนศูนย์ แบ่งปันชูนห้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้ โตก้องฟ้า ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัวบน เก้าห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า เก้าห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับชุดบนล่างท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วเนาะสองสามสองสี่ สองห้าห้าสามห้าสี่ห้าห้า สี่สาม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ห้าเก้านะ X ได้ตังค์ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ อาชีพ อาชีพนะ สามสูตร สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม สูตรที่หนึ่งเจ็ดตัวนะเจ็ดตัว สูตรที่สองห้าตัวสูตรที่สามห้าตัว จากฝั่งซ้ายไปขวาจากฝั่งซ้ายไปขวา ต่อไปครับผมใบนี้ สิบบน แบบหกตัว สองหนึ่งสี่ห้าหกแปด สองหนึ่งสี่ห้าหกแปด กระเบ่งปานหกตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ คนบ้านสวาย หนึ่งสามสี่ สองสามสี่ ห้าสามสี่แปดสามสี่หกสามสี่เจ็ดสามสี่ เก้าสามสี่ศูนย์สามสี่สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ สามสองสามสี่หกสี่หกเจ็ดหกแปด สองหกสองแปดแปดสี่แปดสามแปดเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยราศีกรกฎสองสูตร สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง ก็แบ่งปันหนึ่งสี่หกแปดศูนย์กับสองสามห้าเจ็ดเก้านะ จับคู่เอาเองนะจับคู่สองตัวบนเอาเอง ก็แบ่งปันไม่ชูนนะไม่ชูนนะจับคู่เอาเองนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ครับขุนเดช เต้มรวมสิบหน่วยบุญเต้มรวมสิบหน่วยบุญ อดีตที่แล้วผ่านนะ อดีตที่แล้วผ่าน เก้าห้าผ่านเต็มสี่ เก้าห้าผ่านเต็มสี่ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม เบ่งปันอีกแล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้า หกตัวนะ หกตัวเต็มสิบหน่วยบน ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียว ก็แบ่งปันแปดตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียวแปดแบ่งปันแปดตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปด ต่อไปครับผมใบนี้ดับแต้มสิบหน่วยบน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ อดีตที่แล้ว ก็ ดับผ่านดับเต็มศูนย์เต็มสาม แนวทางที่แล้วเป็นเต็มเก้านะเต็มเก้า ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางใหม่นะ แบ่งปันดับเต็มหกเต็มเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเต็มหกแล้วก็เต็มเจ็ดนะดับสองตัวสองแต้ม ดับสองตัวสองแต้มนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทางดับแต้มท่านผู้ชมนะ ดับแต้มร้อยสิบหน่วยนะ อดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วหลุดไป แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันดับแต้มห้าแต้มแปด เบ่งปันดับแต้มห้าแล้วก็แต้มแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ โตก้องฟ้า เน้นบนห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดเน้นล่างสามเจ็ด สามเจ็ดนะ โตก้องฟ้าโตก้องฟ้านะ ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งบน นะวิ่งบนแบบสามตัว แปดหกศูนย์แปดหกศูนย์นะ แปดหกศูนย์ ก็ไม่ชูนนะชุดเดียวคูณหกประตูได้เนาะ คูณหกประตูนะ แนวทางที่แล้วก็ไม่ชูนแนวทางใหม่นี้ก็ไม่ชูน ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็กนา เบ่งปานห้าหกแปดเจ็ดสาม ห้ากับแปด หกเจ็ดสาม หกห้าเจ็ด แปดห้าห้า สามแปดห้า แปดหกเจ็ด ห้าสามแปดห้า ห้าห้าแปดหก ห้าหกแปดเจ็ด ห้าเจ็ดสามเจ็ด หกสามหกเจ็ด แปดสามเจ็ดแปดสาม แปดห้าหกนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ โตก้งฟ้า ก็แบ่งปันห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามเจ็ด สามแปด เก้าห้าเจ็ด แปดห้าแปด เจ็ดห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักหน่วยแบบสามตัว หลักหน่วยแบบสามตัวยาวๆนะ สองสามเก้า สองสามเก้านะสองสามเก้าท่านผู้ชม อดีตผ่านนะอดีตก็เดี๋ยวท่านที่แล้วห้าหกสอง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสองสามเก้า สองสามเก้า ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเก้าสองห้าหก เก้าสองห้าหกนะเก้าสองห้าหก สี่ตัว เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา เดี๋ยวท่านที่แล้วสองห้าแปดเก้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าสองห้าหก ใบนี้ครับแนวทางเด่นบน นะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่ห้า เบ่งปันสี่เบ่งปันห้า ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับมังกรบิน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านนะเก้ากับแปดผ่านนะเด่นบนนะเด่นบน เด่นบนนะ ผ่านเก้าผ่านแปดแนวทางใหม่นี้ครับผม สี่หกศูนย์สาม สี่หกศูนย์สามนะมังกรบิน เจ้าของแนวทางนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะเป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักหน่วยล่าง เจ็ดตัวนะหลักหน่วยล่างเจ็ดตัว อดีตผ่านนะ สองกับหนึ่ง ผ่านสองนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าหกท่านผู้ชม เจ็ดตัวนะแบ่งปันเจ็ดตัว ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่างแบบสามตัวยาวๆ แปดเก้า สองแปดเก้าสอง แปดเก้าแล้วก็สองนะ ใบนี้ครับชุมแพสองสูตร รวมชุด เจ็ดสามนะเจ็ดสามสามเจ็ดนะ สามเจ็ดเจ็ดสามนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน แบ่งปันสองคู่ ใบนี้ครับ ก็แบ่งปันแนวทานสิบหน่วยล่างสามตัวเจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้านะเจ็ดหกห้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยกุลัดเด่นล่าง เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม สามคู่นะ เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม วันนี้ครับวิ่ง สิบหน่วยล่างตัวเดียว ก็เบ่งปานสาม เบ่งปานสามตัวเดียวนะเบ่งปานตัวเดียวสามเบ่งปานสามตัวเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วเบ่งปานห้าเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปานสามถ้าพอชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม